เดี๋ยวมันจิกพี่เลย
เจ้าที่ มาดูก่อนนะ เลขอะไร ว้าวว้าวว้าว ศูนย์สองเก้าเอ๊ะเจ้าที่ ไม่กลัวเลยนะ สุดยอดเลย
บอกเลยใครใหญ่ใครใหญ่
ข้าใหญ่ สองขาตั้งมั่น ว้าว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  หิวแล้วสิ หิวแล้วสิ หิวแล้วสิพระคุณ หิวแล้วสิ ไปะ กินขนมปังกัน ตามมานะ ตอนนี้ไม่มีหรอก จะหาให้ปะ